ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญ เทพพยดาเจ้าทั้งหลายโปรดเสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาบุญและประสิทธิประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอขมากรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดพลาดประการใด ด้วยกายวาจาและใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติ เป็นต้นมาจบจนถึงวันนี้ที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด